จัดอันดับท็อปสปีด bigbike คลาส 600 cc ตัวไหนตึง ตัวไหนจัด มาดูกัน อันดับที่ 6 Ninja 650 โฉมปี 2020 top speed 204 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์ 652 สูบ top speed ไม่ค่อยเน้นแต่แรงบิดตึงจัดๆ อันดับที่ 5 cbr650f ปี 2018 top speed เดิมๆที่ดีที่สุดตอนนี้ 240 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์ 649 cc 4 สูบ แรงบิดตึงๆ top speed ถือว่าสุด กับราคาที่ถูกกว่า 300 cc มือหนึ่งแน่นอน อันดับที่ 4 cbr650r โฉมปี 2019 top speed 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เครื่องยนต์เดิมจากตัวเก่าเพิ่ม ram air เค้นม้ามาได้อีก 7 ตัว แรงขึ้นมาอีกนิดนึง แต่ว่าทรงสวยจัดๆ อันดับที่ 3 หนึ่งตำนานจากยักษ์เขียว ZX6R โฉมปี 2018 top speed 650 เดิมโรงงาน ออปชั่นจัดเต็ม มี ram air quickshift และคันเร่งไฟฟ้า แรงบิดแรงม้ามหาศาล อันดับที่ 2 น้องใหม่ป้ายยาเพิ่งเปิดตัวมาไม่นานจากค่าย Honda CBR 600 RR 2020 ให้ top speed อยู่ที่ 270 กว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง รถ Replica Sport Racing ที่ถูกถอดแบบมาจากรถสนาม ออปชั่นจัดเต็ม อัพเต็มกราฟ ราคาก็เช่นกัน อันดับที่ 1 ล้มไม่ลงจริงๆกับตำนานอย่าง Yamaha YZF R6 โฉม 2020 top speed 286 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เดิมโรงงาน ให้ redline มาที่ 16,000 รอบต่อนาที ตัวจริงกระทิงแดงวาล์วไทเทไร่เบาทั้งคัน เรียกว่าอวดกับตัว1,000 ซีซีได้สูสีกันเลยทีเดียว ถ้าชอบคลิปนี้ขอสัก10ไลค์นะครับ แล้วเจอกัน